เหนือระดับไปอีกขั้นกับการประมูลรถที่ Apple Auto Auction บนแพลตฟอร์ม Roddonjai .com แพลตฟอร์มที่ได้รับการยอมรับจากผู้ซื้อและผู้ขายเป็นอันดับต้นๆของประเทศ ใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองสภาพสวยเลขไมล์น้อย ที่ผ่านการตรวจสภาพรถยนต์กว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด และได้รับการรับรองมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่นของบริษัท Apple Auto Auction เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์มือสอง คุณภาพดี และผ่านการตรวจสอบที่น่าเชื่อถือ โดยผ่านรูปแบบการประมูล ผู้ที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปเลือกชมรถยนต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รถโดนใจ ดอท คอม ตามหน้าเว็บแบบนี้เลยนะคะ แล้วค้นหา Apple Auto Auction นะคะ ก็จะมีรถยนต์สภาพสวยๆให้เลือกชมมากมายนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจมาประมูลกับเรา